แตกนอกนะ bet ละห้าสิบบาทนะ คูณห้านะ โอ้โหหวานเจี๊ยบสิคะแบบนี้ ขึ้นเมกะแล้วนะ ไปเรื่อยๆนะ ยังไม่หยุดอีกนะ
อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วกับช่องเทพหญิงเกรียนสล็อตนะคะ อ่ะวันนี้เรากลับมากับเกมค่าย พี จี ที่ชื่อเกมว่า Fruity Candy นะคะ ลูกลูกกวาดผลไม้นะ เกมใหม่ของค่าย พี จี นั่นเอง อ่ะมาดูกันเลยนะคะ ทุนของเราวันนี้นะคะ ทุนของเราวันนี้อยู่ที่สามร้อยบาทเบาๆนะคะ ทุนน้อยนะคะ อ่ะ ขอเล่นแบบเทอร์โบนะคะ เกมไวดีนะ มา เริ่มมาเบาที่ bet สิบบาทนะ เฮ้ยจะต่อกับสีเขียวนะ องุ่น โอ้ยไม่ต่อนะคะ แถวสามไม่มีนะ เฮ้ย องุ่นกับหัวใจนะ โอ้โห อ่าได้สีส้มต่อดีคะ candy สีส้มนะ free spin ลงด้วย เอา หวานเจี๊ยบดีคะแบบนี้ มาหมุนฟรีสิบครั้งนะ free spin รอบแรก bet ละสิบบาทนะ ลงแบบงงๆนะ อีมีทองนะ ไอ้เขียวจะลงแถว โอ้โห ไม่ลงนะ ไม่ต่อด้วย อ่าเหลืออีกห้าครั้งนะ เงียบกริบๆเลยนะ อ่า สีเขียวกับสีฟ้านะ candy นะ เกลือหรือเปล่าเนี่ยรอบเนี้ย โอ้โห ลงทีละแถวอะ ได้ free spin เพิ่มอีกสองครั้งนะ หมุนเพิ่มนะ อ่า สีเขียว สีหัวใจแล้วก็สีส้มนะ โอ้โห ไม่ต่อ เหลืออีกห้าครั้งนะ อ่า สามครั้งสุดท้าย สีฟ้ากับสตรอเบอรี่มาแล้วนะ อ่า สีเขียวมา ต่อเปล่า โอ้ไม่ต่อครั้งสุดท้ายนะ อ่า ได้สีส้มอยู่นะ ไม่ต่ออยู่นะ เงินรางวัลรวมนะ free spin รอบแรกสิบสี่ครั้งนะกับการหมุนนะ ได้เท่าไหร่คะเนี่ย ร้อยสี่บาทเบาๆนะ โอเค ยังไปต่อที่ bet ละสิบบาทนะ อุ้ย โอ้โห ลง free spin อีกแล้วนะ รอบนี้ bet ละสิบบาทนะ สีเขียวมานะ อ่ะหัวใจ อืมหัวใจ หัวใจชมพูนะ สีเขียวต่อ โอ้สตรอเบอรี่ต่อ สีส้มอีกนะ โอ้โห หวานเจี๊ยบที่คะแบบนี้ สตรอเบอรี่กับสีฟ้าต่อคูณสิบแล้วนะ สีส้มอีกนะฮะ สีส้มลงต่อหรือเปล่า มีอีก โอ้โห องุ่นด้วยนะ คูณสิบอีกแล้วนะ ดอกนี้ bet ละสิบบาทเองนะ โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตนะ แตกนอกสวยๆงามๆนะ คูณสิบสองรอบติดติดเลยนะ โอ้โห หวานเจี๊ยบที่คะแบบนี้ขึ้นเมกะแล้วนะ บวกเบาๆนะ กำไรเน้นๆนะ super mega แล้วด้วย ยังไม่หยุดอีกนะ โอ้โห จบที่เท่าไหร่คะเนี่ย สองสามสี่สองนะ เงินรางวัล super mega นะฮะ หวานเจี๊ยบจ้ะ ไปต่อนะ แตกในนี่ว่า อีกเจ็ดครั้งนะ เงียบกริบๆเลยนะ อันนี้หมุนเพิ่มอีกสองครั้งนะ ครั้งสุดท้าย เอาหมุนเพิ่มอีกสองครั้งนะฮะ เงินรางวัลรวมนะ โอ้โห ดอกนี้สวยมากนะ ดอกเดียวเน้นๆนะ สองสามสี่สอง นะคะ ขอเพิ่ม bet นะ เป็น bet ละห้าสิบเลยนะ เกมไวนะ วันนี้เกมไว อ่า สีเขียวมา สตรอเบอรี่ต่อ โอเค คูณสองนะ อ่ะ สีส้มกับสีเขียวต่อนะ คูณสามนะ หัวใจต่อหรือเปล่า หัวใจกับหมีทองสีฟ้า หูคูณห้านะ ดอกนี้ bet ละห้าสิบบาทนะ โอ้โห แตกนอกนะ bet ละห้าสิบบาทนะ คูณห้านะ โอ้โห หวานเจี๊ยบสิคะแบบนี้ ขึ้นเมกะแล้วนะ ไปเรื่อยๆนะ ยังไม่หยุดอีกนะ ลุ้นนะ จะจบที่เท่าไหร่นะ super mega แล้วนะ แปดสามสามศูนย์นะ แตกนอกนะ ดอกเดียวเน้นๆนะ หวานเจี๊ยบเลย อ่าหัวใจมาองุ่นจะลงต่อหรือเปล่า โอ้ไม่ต่อนะเสียดายมาก อ่าสตรอเบอรี่นะ แต่ไม่ต่อว่ะ สีเขียวกับสีฟ้านะคะ ขอเป็นเบ็ดละร้อยเลยห้าตามา อ้าวหมีทองนะสตรอเบอรี่ต่อเปล่าอ่าสตรอเบอรี่กับสีส้มต่อคูณสองนะ สีเขียวต่อดีครับแบบนี้หัวใจด้วยอู้สีฟ้าได้คูณสามดอกนี้อือหือ สีเขียวต่อคูณห้าแล้วนะสตรอเบอรี่ต่อหรือเปล่าอ่าสตรอเบอรี่ต่อคูณห้าอีกแล้วนะ หัวใจต่อหรือเปล่าอ่าหัวใจกับองุ่นนะคูณห้าอยู่นะ สีส้มต่อหรือเปล่าแบบนี้อ๋อสีเขียว free spin ลงนะฮะอันนี้ เงินรางวัลก้อนโตนะแตกนอกสวยๆ bet ละร้อยนะโอ้โห ขอบคุณเด้อขึ้น mega แล้วด้วยนะ สี่หกสี่ศูนย์นะ อ่ะมาดูนะคะ free spin รอบนี้จบแล้วพอแล้วนะคะวันนี้ กำไรเน้นๆแล้วนะ bet ละร้อยนะนี้ อ่ะได้หมุนเพิ่มสองครั้งนะ หมุนเพิ่มอีกสองครั้งนะ สีเขียวมาแล้วนะคูณสี่ ต่อไหม มีทองโอ้สตรอเบอรี่สีส้มนะคูณแปดแล้วนะ สีฟ้าต่อดีครับแบบนี้ สีฟ้ากับสตอต่อนะฮะ อ่ะ free spin หัวใจต่อหรือเปล่า อุ้ยคูณยี่สิบนะหัวใจกับองุ่นนะ หมีทองสีเขียวต่อคูณยี่สิบอีกแล้วโอ้โหสตรอเบอรี่กับองุ่นต่อหรือเปล่า โอ้โหสตรอเบอรี่องุ่นสีฟ้านะคูณยี่สิบอีกแล้วนะคะ หมีทองเปล่า โอ้เงินรางวัลก้อนโตนะฮะเบาๆนะโอ้ bet ละร้อยนะดอกนี้สวยมาก แตกติดติดกันนะคูณยี่สิบสามรอบนะ โอ้ยังไม่หยุดอีกนะสี่พันกว่าบาทแล้วนะเมกะแล้วด้วยนะคะจะจบที่เท่าไหร่เนาะ สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะคะ อ่ะแตกในสวยๆนะ เหลือหมุนได้หมุนเพิ่มอีกสองครั้งนะคะเหลือหมุนอีกสิบสามครั้ง โอ้เริ่มเงียบแล้วนะเริ่มเงียบแล้วนะ อ่าเห็นไหมเหลืออีกห้าครั้งสุดท้ายนะ ไม่แตกนะ เมื่อกี้มันแจกไปแบบ โอ้โห สามครั้งสุดท้ายนะท่านผู้ชม อ่ะครั้งสุดท้ายค่ะ ไม่น่าจะได้อะไรละ อ่า เงินรางวัลรวมทั้งหมดหมุนฟรีสิบหกครั้งเบ็ดร้อยนะ สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะ หวานเจี๊ยบค่ะ แตกเฉยว่ะ อ่ะ พอนะคะ วันนี้กำไรเน้นๆทุนเราแค่สามร้อยบาทนะคะ บวกมาห้าหมื่นกว่าบาท โอ้โห อ่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องของเทพหญิงด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย